สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่กัน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ ตอนนี้สุสานก็ได้ประกาศออกมาแล้วทุกคนในพันธมิตรตามหาเจ้ากันวุ่นเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบไปกันเถอะนะ เจ้านี่ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลยนะ โห คนเยอะน่าดูเลย ดูนั่นสิ นั่นมันคนสำนักเรานี่ อ่ะ เฮ้อกล้ามาหาเรื่องกับสำนักข้าหรือ นั่นมัน เฮ้ น้องซูเหมย รีบๆเดินเร็วเข้า อะไรของเจ้าล่ะเนี่ย น้องซูเหมย เป็นเจ้าจริงๆด้วย ทำไมเจ้าถึงไม่หันมาทักทายข้าบ้างล่ะ ศิษย์พี่โจบังเอิญจังเลยนะที่ได้เจอท่านที่นี่น่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องทำตัวห่างเหินกันขนาดนั้นก็ได้ ดูเหมือนว่าที่เจ้าแต่งกายแบบนั้นเพื่อเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นสินะ เจ้ามากับข้าเถอะ เจ้าจะได้ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวผู้ใดจะมารังแกเจ้าได้เลย จูจุ๊บ หา ใครมันบังอาจมารบกวนความสุขของข้า ที่รัก เจ้ารู้จักกับมันไหม ไม่ ข้าไม่รู้จักมันเลย งั้นก็ดีที่หลังก็อย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าอีกล่ะ เข้าใจแล้ว นี่เจ้าหนุ่ม แกชื่ออะไร ข้านั่งไม่เปลี่ยนที่ ชื่อไม่เปลี่ยนแซ่ นามของข้าก็คือฉู่เฟิงยังไงล่ะ งั้นก็ดี แกเข้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นดีนัก งั้นแกก็ตายซะ ผลัก ฉู่เฟิง ข้าจะจำเอาไว้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าไปสู่ศาลเพื่อล่าสมบัติด้วยสินะ แล้วมันยังไงล่ะ ไม่มีอะไรหรอก แกก็อย่าลืมรักษาตัวเองให้ดีด้วยล่ะ อย่าด่วนตายไปซะก่อนล่ะ ฮ่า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  น้องชายเจ้าเก่งมาก โจจื้อหยวนอยู่ในระดับทิพยุทธ์ห้องที่แปด แต่เจ้ากลับตอบโต้ได้ พลังของเจ้ามันช่างแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ น้องชายพลังของเจ้าในตอนนี้ ข้ายกให้เจ้าเป็นหนึ่งในสิบของคนที่แข็งแกร่งของพันธมิตรเราเลย นี่เราก็อยู่ที่นี่นานเกินไปแล้วนะ ควรจะรีบไปกันได้แล้ว โอเค พวกเราไปกันเถอะ เจ้านี่น่ากลัวจริงๆเลย น่ากลัวยังไงหรอ เมื่อกี้เจ้าใช้เคล็ดวิชาผนึกลมปราณสินะ ฉันไม่สามารถปิดบังเธอได้จริงๆสินะ แล้วนายใช้เวลาฝึกไปนานแค่ไหนกัน ก็ประมาณสามวันได้น่ะ หา ฉันใช้เวลาเป็นปีเลยนะ หา อะไรนะ แต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้ ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะ เพราะยังไงในอนาคตฉันก็จะปกป้องเธอไปตลอดนั่นแหละ ดูเหมือนว่าสุสานที่นี่ยังมีเยอะเลยที่ยังไม่ได้เปิด แล้วพวกเราจะทำยังไงดี ให้ฉันทำเอง ผลัก พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า ทุกคนเข้าไปเก็บสมบัติได้เลย เดี๋ยวข้าจะดูต้นทางให้ มันดีจริงๆ นี่มันคลังสมบัติชัดๆเลย ของพวกนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยพวกเราบ่มเพาะได้มากแน่ๆ ออกไปซะ ออกมาซะ ถ้าเกิดยังไม่อยากตาย ดูเหมือนว่าจะมีปัญหามาแล้วสิ ที่นี่คือของข้า สมบัติพวกนั้นก็ด้วย เจ้าได้ยินที่ข้าพูดไหม เอออ้า เขาใช้แค่หมัดเดียวเองเหรอ หา รีบไสหัวไปซะ ถ้ายังไม่อยากจะตาย เออ ไปเร็ว วิ่ง ฉู่เฟิง สมบัติตรงนี้เราก็เก็บจนไม่เหลือแล้ว เราไปต่อกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปต่อกันเถอะนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครมาที่นี่เลยนะ ในที่สุดเราก็เจอประตูแล้ว ทำไมมันถึงได้มีกลิ่นเลือดแรงจังล่ะ นี่มันศพเลือด มันคืออะไรอย่างนั้นหรอ มันคือพิษชนิดหนึ่ง ถ้าได้สัมผัสเข้าไปมันจะกลายเป็นศพเดินได้ และจะไล่ฆ่ามนุษย์กินเลือดกินเนื้อ ทำไมพวกมันถึงอยู่รอบห้องโถงล่ะ ดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้จะวิ่งหนีไปรอบๆนะ จะทำยังไงดีถึงจะไม่โดนมันฆ่านะ ดูเหมือนว่ามันจะมองไม่เห็น และมันจะแยกแยะพวกของพวกมันเองได้ด้วยกลิ่นนะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว พลับ ฉู่เฟิง เจ้าจะทำอะไรน่ะ ดูเหมือนว่าซากศพพวกนี้จะไม่ได้มีฝีมืออะไรมาก ฉู่เฟิง เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ฮึบ พันธมิตรของพวกเราอยู่กันครบแล้วใช่ไหม อยู่กันครบเลย งั้นก็ดี เราจะได้ไปกันต่อ